ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ก็เป็นแป้นเหล็กที่ผมนะครับ สั่งผลิตขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าเรากดไปเนี่ยสังเกตดูตรงหน้าจอนะก็จะขึ้นนะครับ เป็นตัวเลขตึ๊ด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 อ่า นะครับ ตัวนี้ดีตรงที่ว่าสามารถ set zero นะครับ เซตค่า length ได้ นะครับ อัตโนมัติสามารถสอบเทียบได้ สมมุติว่าคุณไปทำฐานให้มันใหญ่กว่านี้หนักกว่านี้ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นศูนย์ใช่ไหมเราก็สามารถเซตได้นะครับอ่ะมาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับ มันจะมีการใช้งานทั้งหมดอยู่สามโหมด โหมด R ถ้าเราคลิกไปที่ pin นะครับ อาร์ บี สาม นะ อ่าปุ๊บ เป็นการแสดงค่าสมการ summation นะครับ สมการก็คือ y เท่ากับ mx บวก สี่ ตอนนี้สมการอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง x ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหกห้า นะครับ ค่า z ก็คือค่าที่หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะครับ นะค่าที่หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมีค่าเท่ากับหกสิบสาม ค่า r คือค่าที่สูงสุดของ length นะครับ ค่า r มีค่าสูงสุดของ length ก็คือตัวนี้ ค่า r เนี่ยเท่ากับเก้าแปดแปดก็คือสี่สิบกิโลกรัมเพราะว่าเราใช้โหลดเซลล์สี่สิบกิโลกรัมนะครับ นะโอเคเพราะฉะนั้นสมการถ้าเรามาคำนวณนะครับ เอา y เท่ากับ mx บวก สี่แล้วก็คำนี้มาคำนวณ x หนึ่งลบ x สองอันนี้ x หนึ่งอ่ะโทษทีครับ x สองนะครับ x สอง เก้าแปดแปดลบ x หนึ่ง เก้าแปดลบตัวนี้ นะครับ นะ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบหนึ่งนะครับก็จะได้ค่าสมการมาเป็นค่าความชันใช่ไหมครับแล้วก็ตัว c ก็หาได้โดยการสลับ สลับไปลบนะครับที่ y y เป็นกิโลกรัมนะครับ เราก็จะได้สูตรนี้ออกมาอ่ะ พินสามนะครับ อาร์ บี สาม นะครับเป็นตัวดูสูตรว่าถูกต้องไม่ถูกต้องอ่ะคราวนี้เรามาเซตที่ อาร์ บี สี่ อาร์ บี สี่ นะครับ อาร์ บี สี่ คือการเซตค่า length หนึ่งกิโลกรัม นะครับหนึ่งกิโลกรัม พอเซตไปเรียบร้อยแล้วเราก็น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมมากด นะครับอ่าในที่นี้ผมก็กดโจ๊ะเห็นไหมครับค่าก็จะขึ้นนะ พอเราได้หนึ่งกิโลกรัมเสร็จเรียบร้อยเราก็ดึงตัวนี้ออกดึงสายตัวนี้ออกจึ๊บมันก็เรียบร้อยอ่ะ ที่นี้ในที่นี้ผมใช้มือเดียวไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง นะครับไม่ถนัดอย่างแรงเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต กดแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ผมกดตอนนี้ประมาณหกสิบกว่า นะครับอ่าหกสิบหกอ่าหนึ่งกิโลกรัมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับอยู่ที่หกสิบหก นะครับ อ่าแป๊บหนึ่งอ่าคราวนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดึงสายนี้ออกนะครับดึงสายนี้ออกมันก็จะกลับสู่หน้าจอเดิมคราวนี้ผมก็มาเซตที่ บี ห้า อาร์ บี ห้า เป็นการเซต length สูงสุดก็คือผมเซตไว้ที่สี่สิบกิโลกรัมใช่ไหมครับเรากดเต็มที่เลยครับสี่สิบกิโลกรัมผมก็กดเต็มที่เลย นะครับกดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเอาสายนี้ออกนะครับอ่ะขออนุญาตนิดนึงไม่ถนัดเลยนะครับ อ่าในที่นี้ผมกดได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ จริงมันได้สูงสุดถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่า ทีนี้มันจะกลับสู่หน้าจอเดิมเพราะเราถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้อยากจะดูใหม่ เอ๊ะ สมการถูกต้องไหมคำนวณครับ สมการตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสูตร ศูนย์ m มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด นะครับ แล้วก็ c ก็คือ ลบ สองจุดแปดแปด เราคำนวณครับ เมื่อกี้เนี่ย y สองลบ y หนึ่งก็คือ y สองคือ สี่สิบ กิโลกรัม ลบด้วย หนึ่ง กิโลกรัม ก็คือ สามสิบเก้า ใช่ไหมครับ หารด้วย x สองลบ x หนึ่ง x สองคือ เจ็ดสองแปด ลบด้วย x หนึ่งคือ หกสิบหก นะครับ ลบเรียบร้อยแล้วทำการหารเรียบร้อยออกมานะครับ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สอง f หนึ่งได้คำนวณค่ามาเป็นตัว m ออกมา เสร็จเรียบร้อยเราแทนค่าครับ เราแทนค่า y ด้วย สี่สิบ m เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด คูณกับ x x คือค่าสูงสุดก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด เราจะได้ค่า c ออกมา คำนวณเป็นค่า c ออกมา เพราะฉะนั้นได้ค่า c มาเป็นลบ สองจุดแปดแปด เป้งเลยเห็นไหมครับ คราวนี้ถ้างั้นถ้าเรากดนะครับ เราถอดนะ ตอนนี้เราถอดออกเลย นี่แค่ดูสูตรเฉยๆนะ พี บี สาม ดูสูตรเฉยๆ พี บี สี่ เซตช่วง หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ เอา หนึ่ง กิโลกรัมตั้งวางนะครับ ก็ แล้วก็ เอานี้จิ้มไปที่ พี บี สี่ แล้วก็ หนึ่ง กิโลกรัมตั้งวางเสร็จแล้วดึงออกนะครับ ต้องการเซต สี่สิบ กิโลกรัม ก็เสียบไปที่ พี บี ห้า เอา สี่สิบ กิโลกรัมวาง เสร็จเรียบร้อยแล้วดึงออก มันจะคำนวณให้เสร็จสรรพเลยนะครับ พี บี สาม ไว้ดูสูตร อ่ะ คราวนี้พอเอาของเอาพวก พี บี สี่ พี บี ห้า พี บี สาม ออกหมดเรียบร้อยแล้วก็มันก็พร้อมชั่ง นะครับ ผมลองกดดู ตึ๊บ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 เห็นไหมครับ สี่สิบ กิโลกรัมเห็นไหมครับ ยังขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะว่าเล้งมันยังมีอยู่นะครับ คราวนี้อยากจะไปเพิ่มลดอัตราการขยายทำยังไงครับ นี่ครับ นี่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 มันมีตัว R อยู่นี่ ห้าสิบเก้า โอห์ม คุณให้อัตราการขยายมันได้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ มากกว่านี้ก็ได้ ถ้าต้องการให้อัตราการขยายมันมากมาก มากมากๆ เปลี่ยนเล้ง ตัว R ให้น้อย ต้องการอัตราขยายให้น้อย เปลี่ยนเล้ง R ให้มาก ในที่นี้ผมดูแล้วท่าทางน่าจะ ต้อง อ่า น่าจะต้องเปลี่ยน R หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปเช็คดูนะครับ สี่สิบ กิโลกรัมนะ เอาสี่วางแล้วก็จะรู้เลยนะครับ เห็นไหม กดแล้วมันก็จะขึ้นเป็นกิโลกรัมออกมาให้ นะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ สวัสดีครับ